เอ็นดูน้องธีน้องพีขยันมากช่วยพี่เลี้ยงทำความสะอาด ต้องบอกเลยว่าขึ้นแท่นซุปตาร์ตัวน้อยที่มีแฟนคลับติดตามเยอะมากสำหรับน้องธีน้องพีลูกชายฝาแฝดของคุณพ่อบีมกับคุณแม่ออย บอกเลยว่าฮอตและโด่งดังไม่ไหวเราเชื่อว่าในอนาคตต้องได้โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกับคุณพ่อแน่นอน ซึ่งตอนนี้ทั้งสองฝาแฝดก็เริ่มโตเป็นหนุ่มแล้วขึ้นแท่นเป็นพี่ชายคนโตของบ้าน หลังจากที่น้องสาวฝาแฝดลืมตาออกมาอยู่ดูโลกกว้าง และถือว่าเป็นครอบครัวที่หน้าตาดีกันยกบ้านเลยทีเดียว เราก็มักจะเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่และลูกชายออกงานกันบ่อยมาก รับพรีเซนเตอร์กันรัวๆ ก็ถือว่าตอนนี้น้องธีและน้องพีมีพรีเซนเตอร์หลายตัวกลายเป็นขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั่วทั้งประเทศ บอกเลยว่าฮอตไม่ไหวแล้วช่วงนี้ออกงานอีเวนต์แต่ละครั้งทำห้างแทบแตกดังกว่าพ่อบีมอีก นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าสู่วงการแบบเต็มตัว ไม่อยากจะคิดว่าทั้งสองแฝดถ้าเข้าสู่วงการบันเทิงจะโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากแค่ไหน ล่าสุดในอินสตาแกรมได้โพสต์ภาพน้องธีน้องพีที่กำลังช่วยพี่เลี้ยงทำความสะอาดบริเวณบ้าน พร้อมแคปชั่นว่าป้านุชพาเด็กๆไปช่วยกันกวาดลานศาลพระภูมิหมู่บ้าน ดูเด็กๆสิขยันจริงๆ น่ารักท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับหลงความน่ารักของน้องพีน้องธีกันไม่ไหวแล้ว